คืออย่างนี้ทุกคนคือรถอ่ะมันกู้ได้แล้วทีนี้คลิปผมยังปล่อยไปหมดไง คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ลูกพี่ไม่รู้จะเอาอะไรกับแกเพราะว่าแกก็แก่แล้วนะแกก็เมาแกคงจะ เออขยับรถ ลบรถน้ำพอดีเจ้าของสวนเขาซื้อน้ำมาเติมสระไงน้ำมันแห้งอืมทีนี้รถคอยาวจังหวะคนขับกลับบ้าน คนขับกลับบ้านเขาก็ทิ้งกุญแจไว้ให้ช่างมาเช็ครถนะครับช่างเช็ครถเสร็จช่างก็ไม่เอากุญแจกลับเอากุญแจไว้นั้นเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าคนขับก็ต้องมานะเพราะว่าอยู่ในสวนไม่มีใครขโมยอะไรหรอก ก็ไม่คิดว่ามันเป็นแบบนี้เออสงสัยรถน้ำเอาน้ำมาลงสระแล้วรถแมคโครขวางอยู่ ทีนี้แกก็เป็นพอเป็นบ้างแหละเป็นงูงูปลาปลาเนี่ยมั้งเออแกขยับรถประมาณทุ่มสองทุ่มนี่แหละเออมืดด้วยมั้ง แกคงจะถอยหลังถอยหลังอะไรเงี้ยเออถอยหลังไอ้คนบอกบอกไอ้แขนมันยังไม่พ้นเพราะบูมมันยาวไงมันนอนบูมอยู่เงี้ยไงมันตั้งบูมอยู่เงี้ยป่ะไม่รู้นะน่าจะตั้งบูมอยู่เออทีนี้บูมมันยาวมันยังไม่พ้นไงแกก็ถอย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 แกไม่ได้ดูข้างหลังว่ามีสระ แล้วหงายท้องลงสระไปเลยน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นเออเท่าที่สอบถามแกมานะเพราะว่ารถกู้กู้เสร็จตั้งแต่วันวันที่ตกแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ปล่อยคลิปหมดก็เลยอธิบายให้ให้ทุกคนได้ฟังกัน ส่วนลูกพี่ผมเนี่ยสุดยอดเลยแหละใจสุดสุดๆถ้าเกิดว่าให้ใจเขาเนี่ยสุดยอดเลยไม่งั้นผมจะอยู่นี่ได้เป็นสิบสิบปีอะไปไหนเราให้ใจเขาเนี่ยเขาก็ให้ใจเรากลับลูกพี่ผมเนี่ยสุดยอดแล้วเรื่องนี้ ใจใจสุดๆอะ